มีตำนานหนึ่งในโลกที่ยังไม่เคยถูกพิสูจน์ ใต้ดินลึกแห่งหนึ่งของจีน มีจักรพรรดิผู้ปกครองแผ่นดินด้วยกำปั้นเหล็ก แต่กลับกลัวความตาย จนเขาต้องสร้างสุสานยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมา นี่คือเรื่องราวของสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ ความลับที่จีนยังไม่ยอมเปิดเผย ในยุค 259 ปีก่อนคริสตศักราช ราชวงศ์ฉินเพิ่งเริ่มต้น แต่กลับได้ผู้นำที่กลายเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์จีน จินซีฮ่องเต้ เขาเป็นผู้รวมรัฐต่างๆของจีนให้เป็นจักรวรรดิเดียว เปลี่ยนหน่วยเงินตรา หน่วยช่างตวงวัด ตัวอักษร และสร้างกำแพงเมืองจีน แต่ภายใต้ภาพลักษณ์เข้มแข็งนี้ เขากลับหวาดกลัวความตายอย่างลึกล้ำ ถึงขั้นเริ่มสร้างสุสานตัวเองตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี เขาส่งคนไปค้นหายาอายุวัฒนะ หายาอมตะจากแดนไกล แม้แต่จากเกาะญี่ปุ่น และเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในเรื่องโลกหลังความตาย เมื่อขึ้นครองราชย์จินซีฮ่องเต้สั่งสร้างสุสานขนาดใหญ่โตบนพื้นที่กว่า 56 ตารางกิโลเมตร ใช้แรงงานมากกว่า 700,000 คน และใช้เวลากว่า 38 ปีในการก่อสร้าง โครงสร้างสุสานถูกแบ่งออกเป็นเขตต่างๆ อย่างมีระบบ เขตทหาร เขตพิธี เขตเก็บสมบัติ และเขตฝังพระศพ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คือตัวสุสานหลัก ไม่เคยมีใครได้เข้าไปเห็น แม้เวลาจะผ่านมากว่า 2,200 ปี ในฤดูใบไม้ผลิ ปี 1974 ชาวนากลุ่มหนึ่งในมณฑลสานซี่กำลังขุดบ่อน้ำกลางทุ่งนา พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะพบเศษปั้นดินเผารูปร่างประหลาด นักโบราณคดีถูกเรียกตัวทันที และสิ่งที่พวกเขาขุดเจอคือ ทหารดินเผาขนาดเท่าคนจริง นับพันนับหมื่น ยืนเรียงรายราวกับกองทัพ นี่คือกองทัพที่จินซีฮ่องเต้เตรียมไว้เพื่อปกป้องพระองค์ในโลกหลังความตาย แต่ละตัวสูงกว่า 180 เซนติเมตร บางตัวสูงถึง 2 เมตร ใบหน้าแตกต่างกันทั้งหมด ไม่มีตัวใดเหมือนกันเลย มันช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก พวกเขามีชุดเกราะ มีอาวุธจริงในมือ ดาบ หอก หน้าไม้ ซึ่งหลายชิ้นยังคมกริบแม้ผ่านกว่าพันปี ที่น่าตื่นตาไปกว่านั้น คือเทคโนโลยีที่ใช้เคลือบโลหะบนอาวุธ มีคุณสมบัติป้องกันสนิมในระดับนาโน เหนือกว่ายุโรปถึง 2,000 ปี หลุมที่ 1 มีนักรบเดินเท้ากว่า 6,000 ตัว หลุมที่ 2 มีรถรบและทหารธนู หลุมที่ 3 คือศูนย์บัญชาการ มีแม่ทัพอยู่ไม่ถึง 10 คน นี่ไม่ใช่เพียงงานศิลปะ แต่มันคือภาพสะท้อนของโลกหลังความตายที่จินซีฮ่องเต้เชื่ออย่างแท้จริง ห่างจากกองทัพดินเผาราว 1.5 กิโลเมตร คือภูเขาเตี้ยๆ ที่เชื่อกันว่าใต้ดิน คือที่ประดิษฐานพระศพของจินซีฮ่องเต้ นักโบราณคดีใช้เรดาร์สำรวจพบโพรงขนาดใหญ่ด้านใต้ พร้อมสารปรอทในระดับสูงผิดปกติ สนับสนุนตำราจีนโบราณว่า สุสานนี้มีแม่น้ำไหลด้วยปรอทเพื่อเลียนแบบจักรวาล นักวิจัยยังไม่กล้าเปิด เพราะกลัวทำลายโบราณวัตถุสำคัญ และเทคโนโลยีอนุรักษ์ยังไม่พร้อม คำถามจึงยังอยู่เหมือนเดิม ใต้ภูเขานั้นมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ตำราประวัติศาสตร์จีนโบราณอย่างซือจี้บันทึกไว้ว่า สุสานนี้ติดตั้งเครื่องยิงธนูอัตโนมัติหากมีผู้บุกรุก ประมาณว่าเดินงงๆเข้าไปนี่อาจกลายเป็นเม่นได้ นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า คนงานก่อสร้างหลายหมื่นคนถูกฝังกลบทั้งเป็นเพื่อไม่ให้ความลับรั่วไหล บ้างก็กล่าวว่าจินซีงไม่ได้ตาย แต่เข้าสู่ภาวะอมตะด้วยวิชาลับของลัทธิเต๋า และที่น่าสงสัยคือ รัฐบาลจีนกลับไม่เคยแสดงท่าทีว่าอยากเปิดสุสานทั้งที่เป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญที่สุดของประเทศ หรือว่ามีอะไรที่พวกเขาไม่อยากให้โลกรู้ เรามีไลด้า เรามีเรดาร์ใต้ดิน เรามีหุ่นยนต์ขนาดเล็ก และเทคโนโลยี 3D แต่ยังไม่มีใครกล้าขุดเปิดห้องกลางสุสานของจินซีฮ่องเต้ อาจเป็นเพราะเหตุผลเดียว คือมนุษย์ยังไม่พร้อมที่จะรับรู้ความลับที่อยู่ข้างในนั้น นี่อาจไม่ใช่แค่สุสาน แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าอำนาจความกลัวและความลับสามารถอยู่เหนือกาลเวลาได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใต้ภูเขานั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ขุมทรัพย์ พระศพ กับดัก หรือแค่ความว่างเปล่า แล้วโลกหลังความตายนั้นมีอะไรที่ทำให้จินซีฮ่องเต้กลัวถึงขนาดนั้น และพระองค์รับรู้เรื่องเหล่านั้นมาจากไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม เพราะเรื่องลึกลับนั้นยังมีอีกมากที่เรายังไม่รู้